สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ไหน
ก็ ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามเซ็นแล้วนะคะ มา standby รอทุกคนอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยค่ะ
ทำไมวะ เอาล่ะค่อยๆค่อยๆรอคนเข้ามาดูเราเพราะว่าเดี๋ยว
รอคนเข้ามาดูแล้วค่อยพูด
เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาดู
เดี๋ยวเปลืองน้ำลาย
เนี่ย หนูเป็นคนยังไง
มาแล้วค่ะสองคนสองคนก็ยังดีนะคะ
เป็นคน อ่าโอเค
สองคนนี้คือนู่นค่ะพีคกับแปมดู
นู่นนะครับทางนู้นนะ
เย็นค่ะ
ทุกคนมีความทุกคนมีความหิวนะครับ สามสิบสี่แล้วลูก อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเจอแต่ละคนนะครับ แป๊บนึงนะ ออฟออฟก็ต้องนั่งคู่ไหนอ่ะเนาะ
เออทำไมต้องเลือกทั้งคู่
เออทำไมต้องนั่งคู่เนาะ
หัวกลมมากครับ
เออนี่ทางนี้เป็นเด็กน้อยมาก
นี่เซ็ตมาปะเนี่ยมันแข็งไง
เพชรมา
เซ็ตมา วันนี้มากันเยอะๆนะครับ
ใช่เรารออยู่ที่สยามเซ็นนะจ๊ะตรงลานอะไรวะ
เอเทรียม
เอเทรียม
วันนี้มาเยอะนะครับ ที่ญี่ปุ่นครับ เอ่อตรงฮอกฮอกฮอกไกโดครับวันนี้ ก็เจอได้ครับที่ลานสเก็ตครับผม
มีความ เพิ่งตื่นเหรอออฟ
เพิ่งตื่นครับ
ออฟ วันนี้ไปไหนมาหรือเพิ่งมา
ชอบฟันเพิ่งมาเลยครับผม
สภาพคือเหมือนยังไม่อาบน้ำ
แม่สมพรไปนั่งได้ไปแล้ว
เฮ้ยเจฟิงเป็นพิธีกรไว้วันนี้
สวัสดีค่ะนี่นะคะพิธีกรยังไม่เขียนคิ้วนะคะ
อ่าแนะนำแนะนำสอบฝั่งนี้มาก่อนน้องกายกับน้องอ้าวกายหายว่ะ
น้องกายตั้งแต่ชุดนักเรียนเพิ่งสอบเสร็จ
น้องกาย
ไปไหนอะ
นอนมาครึ่งวัน
อุ้ย
โดดเรียนครับโดดเรียนครับ
อืม
ไม่โดดเรียนครับ มีใบ
เออลองไม่มีใบดิ
อืม ถูกต้องตามกฎหมาย
นิสัยไม่ดีอ่ะ
ฮะ
โดดเรียนดู
เออไม่ดี
ถ้าโดดอ่ะ ก็ต้องไม่ไปเลย
มาถึงน้องบูมนะคะ
ปลาหลอก น้องบ
ไม่ใช่กินช้านะคะ
ูม
แต่ว่านี่ชิ้นที่สองแล้วค่ะ
มา มานั่งมาตั้งแต่กี่โมง มาตั้งแต่เมื่อวาน
อุ้ย มาที่นี่นะ
ไม่ใช่ มากรุงเทพ
มา เมื่อวาน เมื่อวานตอน ตอนเที่ยงคืนครับ
อืมเราก็ไปเป็นเบิ้มต่อใช่ไหม นานปะหรือแค่วัดวัดเฉย
วันวันครับ
ๆอ่าละให้น้องๆกินไปก่อนเรามีคนอื่นอีก มันมีคนหิวเลย
มาที่ฝั่งนี้บ้างนะคะ
บีมันดูกินอร่อยนะ ทุกคนดูหิวมาก
ใช่ค่ะ
น้องพีค โดดเรียนมาหรอหรือยังไง
เริ่มห้าโมงไหมฮะ
ใช่
มากันเยอะ
นังเกอร์ เหยียดเหยียดกันกิน
อันนี้อะไร
เรื่องน้องฟันนั่น
อันนี้แม็กที่ไหน
อันนั้นคือแก้มแก้มมันมีอยู่แล้วหรือว่ามันมีอะไรอยู่ยัดอยู่ในแก้มมัน
แล้วหนึ่งกรัม
มึง
ไปกินผักตรงนี้
มีความแบบกินผัก บอล
กินเนื้อฮะ
น้องบอลบ่นอยากกินข้าวมันไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกงาน
เอางี้ให้น้องไปกินกันก่อน พ่ออยู่ไหนวะ
อยู่นี่ค่ะ
หาหาไม่เจอ คือตอนนี้ให้ทุกคนกินกันเลยแล้วทำทำเลย
ใช่ค่ะ
คือเราก็อยากกินเหมือนกันทำไมดีวะ
เราก็เล็มรอเล็มของน้องๆเอา <laughs> แต่ดูจาก
เมื่อกี้กันจะกินเดี๋ยวเสร็จครับ
อุ้ยเหลือเจ็ด
ไม่ยอมไม่ทาน
จริงเหรอ
จะกิน
แต่คือด้วยแรงของน้องๆแล้วก็ไม่น่าเหลืออะไรไปถึงเราอะค่ะ
จริงๆครับเหมือนความเป็นพี่ต้องสละให้น้องก่อน
ใช่
แล้วทุกคนดูอร่อยมาก enjoy eat enjoy eating มากเลย
ไม่มีแบ่งเพศไม่มีแบ่งอะไรเลยคือทุกคนเอะอะกินเอะอะกินไม่มีการแบบเออเบื่อ
คุณเสียงคนปากจุบจับจุบจับ
ทุกคนแบบแจบแจบขนมอันนี้คือเนี่ยค่ะคุณแม่น้องบูมนะคะ
แม่น้องบูมนะครั
ขอบคุณนะคะ
บ
ขอบคุณค่ะ แล้วเราทำไงดีพี่ตุ้ม
ไม่รู้ว่าสิมีเคฟซีป่ะ
โทรศัพท์ใครเนี่ยกินได้ไหมหิวไปหมด
ระหว่างเจฟฟิงกับแม่บูมใครสวยกัน
มากันเยอะๆ
ไม่เราไม่เอาประเด็นนั้นดีกว่านะคะ
เงอเนาะ
แม่บูมครับ
เดี๋ยวจะโดนตี
ยัง คุณแม่มีความสวยคุณแม่คุณหน้าใหญ่
น่ารัก
ภายใต้แว่นนี้เราจะไม่พูดถึงว่ามันมีอะไรบ้างนะ อ่า
เออ
ดูดูดูส่วนของแม่บ้านด้วยค่ะอ้าวแม่บ้านไปแล้วเมื่อกี้แม่บ้านแหกโค้งอยู่
ส่วนส่วนของส่วนของแม่บ้าน ไม่ใช่เออาร์นะแม่บ้าน
แม่บ้าน ก็ คนที่คนคนที่ดูอยู่นี่ใช่คนที่ standby อยู่ป่ะคะ
เออใช่ใช่คนที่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  standby อยู่ข้างหน้าเวทีหรือเปล่าครับ
ใช่ป่ะคะตอบไหม
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
หรือว่าใครเรียนอยู่ทำงานอยู่นี้ก็อยู่ถึงกี่โมงคะพี่ตุ้มสองทุ่ม
อ่าอยู่สองทุ่มเลยแล้วก็งานเริ่มตอนห้าโมงครึ่งนะครับ
อยู่สองทุ่ม ใช่ค่ะถ้าถ้าคนยังมาไม่ครบเราจะยืนรอจะไม่ทำอะไร
จะดีเหรอ
เฮ้ย
<laughs> แล้วถ้าไม่มา
อ๋อจัดไลฟ์ ถ้าไม่มาเราก็จะยืนรอค่ะ
งานอาจงานอาจจะแบบเลยสองทุ่มไปก็ได้
แฟนคลับจากประเทศลาวด้วยอ่าซื้อตั๋วเลยค่ะบินมาค่ะบินมาเรียกแท็กซี่มา
ยัง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีแบบทัวร์สี่ภาคอะไรอย่างนี้อาอาจจะแบบเดินทางง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ครับก็มาเจอกันได้เนาะ
จะถึงไหม อ๋อ ใช่ค่ะ ตารางก็ลงไว้แล้วปะ
เอาวะเจอกันได้ป่าวะ อ๋อ
มือเชียงใหม่
มัน มันสำหรับมันสำหรับผู้โชคดีปะ
ใช่
ต้องมีบัตรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ต้องซื้อของวันนี้ไง
อ่าใช่แล้ววันนี้เราจะมีร่วมสนุกเกมหลายๆอย่างแล้วก็มีของกลับไปแน่นอนค่ะสำหรับคนที่มา
ใช่ ใช่แล้วจะบอกว่าวันนี้พิเศษสุดๆครับกับคนที่ซื้อของภายในงานนะครับสามารถลุ้นรับ
ค่ะ อ่า
ของสำหรับสิบเอ็ดนักแสดงเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่ใช่ ซื้อของครบสามชุด
ของที่ระลึก สามชุดนะครับ
จะมี make you face make you sweet แล้วก็
ของที่รัก ของ make you blink
คนที่ทำการบ้านมาดีนะคะ
เอ
แล้วก็สามารถถ้าเกิดแล้วก็
อ
ร่วม
make make you color
ใช่แล้วก็ร่วมชิงกันแล้วก็จะได้ <coughs> ไปเที่ยวด้วยกันฟรีพาใช่ปะใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
yes sir
ไม่
อย่า
อันนั้นอีกเรื่องนึงมันมีอีกเรื่องนึงคือ
ตอนนี้มีมินิคอนเสิร์ต
มินิคอนเสิร์ตครับมีนะครับก็จะเป็นบัตรให้
ไปร่วมนะครับ
จำกัดกี่ที่นั่งจำไม่ได้แล้วตอนนี้แล้วก็มีของ ของที่ระลึกจากนักแสดงทั้งหมดสิบเอ็ดคนด้วยนะครับ
มินิคอนเสิร์ต ตักได้ของของพันห้าร้อยคน
ของก็ไม่ใหญ่อะไรมากเดี๋ยวน้องๆจะถอดเสื้อแล้วก็โยนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะแจกไม่ใช่
อารมณ์นั้น
ซิกแพคยังไม่พอ
ไปปั๊มก่อน
พี่บุ๋มกินข้าวอยู่ครับไม่ได้ไปไหนเนาะ <laughs> กินอยู่
พี่บูมไม่ไปไหน ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กินช้านะคะชิ้นที่สามแล้วค่ะ
<laughs> เด็กกำลังโต
ซื้อกี่ชิ้น
ผมเมื่อย
มันสู้อ่ะ
มีความเมื่อย
มีคนหันมาไม่ทันนะคะ พี่ตุ้มพี่ตุ้มหยิบขนมให้หน่อยดิโอ้ยนี่บังพอดีเลย
หายไปไหนแล้วอ่ะ
เหมือนไม่ใช่มีดแทงวะวะ
อย่าถือมีดแบบบีไม่มีอะไรกินเหรอ
น่าจะ
น้องโอมยังไม่มานะครับน้องโอมไปไหนวะ
น้องโอมไปเรียนค่ะเดี๋ยวตามมา
น้องโอมไปเรียนไปเรียนครับเดี๋ยวตามมาอ๋อฟิตเนสเหรอ
ไปไปฟิตเนส โดดเรียนมาฟิตเนส
อ้าว
ใช่
อันนี้ป่ะ
โอ้ยอันนี้อร่อย
เหมือนแล้วหั่นเลยเดี๋ยวช่วยกิน
เนี่ยทุกคนดูดูแบบ enjoy eating มาก หิวเหมือนกัน
ไอ้ดูแล้วมีดู
มีคนบอกว่าเมื่อกี้เดินสวนกายด้วย
ครับขอบ <coughs> โดนสวนเลย
ตอนเดินมาเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
บอกมีมีคนเดินเจอกายเดินสวนกายอะไรอย่างเงี้ย
กายสายตาสั้น
นี่คือแม่บ้านนะครับ
แม่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไร
รันทดอยู่ เหนื่อย
ดูน้องอร่อยกันมากเลยแต่ละคนอ่ะ เอาเป็นว่า
กลับมาจุดเดิมค่ะ
กลับมาจุดเดิมเพราะมันจะทำอะไรน้องออฟ มันก็ยังไม่ตื่นหรอ อร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่จืดครับ
น่าสงเกินไปเนี่ย
ที่เห็นมือนี้คือมือน้องออฟนะครับรูปผมให้นักแลนนะครับ
เหนียงเหนียงเหนียงทำหน้าแป๋วใส่
ถอดหมวกเลย
เฮ้ย
ถ้าเกิดไม่ถอดก็แบบ
เนี่ยเยอะจริงเอาเป็นว่า
น้องก็ คำว่าพี่น้องอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกับแฟน
เป็นไรวะ พี่น้องอะไรวะไหน
คำว่าพี่น้องอ่ะ
ทำไม
ถอดแว่นเร็ว
ก็ถอดได้แต่ไม่
ก็ถ้าไม่ถอดนะก็พี่น้องก็
มันไม่คอน
เมื่อคืนทำงานดึกเหรอ
ไอ้ต้ม
<laughs>
ไม่อยากกินอ่ะ
ปวดท้องมันเหม็น
เอาเป็นว่า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเร็วๆนี้ไม่น่าจะ
ค่ะ
นานหรอกเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นเดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตุ้มจะไลฟ์อีกใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่า
น่าจะประมาณแบบเอ่อห้าทุ่มเที่ยงคืนนะ
เมื่องานเสร็จ
เออแล้วแต่แล้วแต่
เราแต่ไหนแล้วกันเนาะเออ
แล้วแต่ไหน ใครอยากคุยกับไหนก็เอ
เฮ้ยจริงจังกันดูหน้าดูหน้า
เราไลฟ์เวลาตีหนึ่งถึงตีห้านะครับ
อ่ะอ่ะมีคนอยากคุยด้วยค่ะ
มีคนมีคนบอกด้วย มีคนบอกว่าจะไลฟ์ตีหนึ่งถึงตีห้านะครับคือคนนี้นะครับ อ่า มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
มันไม่สนใจเลยว่ะ
ใคร
โยม
โอมมาแล้วนะคะแต่ว่าโอมกำลัง
โอมโอมโอมมาแล้วครับ
ตัวข้ามหนึ่ง
โอม
โอมสนใจหน่อย
สวัสดีครับ
ทำไมมาสายคะ
อ่ามาโรงเรียนครับ
เออขอบคุณค่ะ
มาจากโรงเรียนนะ
แหมบีมยิ้มเลยนะเมื่อกี้บีมแฉไปแล้ว
เนี่ยเหรอฮะ
<laughs>
เรียนมาเพิ่งเลิกตอนเที่ยงนะ
บีมแฉไปแล้วนะคะเมื่อกี้
บิมบิมบอกว่าไปเล่นฟิตเนสมา
เออ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยว
ขอตัวไปซ้อมก่อนนะคะ
ขอตัวไปซ้อมก่อนแล้วเจอกันนะครับ